เมื่อช้างมาวัวควายตาย นุ้ยนาไว้เขาหนัง เมื่อเราควักกาย นุ้ยนาเพื่อมีใครก็มองเห็น นอกจากสร้างความดี สิ่งนี้เป็นประเด็นที่ช่วยเห็นเมื่อล้มตาย ให้คนลืออว่าสร้างความดีกันเอาไว้สบายนัก เมื่อเราสร้างคุณงามกันเอาไว้ นุ้ยนาสบายนัก คนรู้จักทั้งหลาย แล้วเขาคงได้ยึดถือ สร้างความดีมีผลงาน คนได้ลือจะเลื่องชื่อ ทำชั่ว เมื่อตัวเราสร้างความเลว
การสร้างความดีนี่ลูกเป็นสิ่งพึงต้องการของทุกคน
อาจารย์บอกว่าความดีสร้างได้สามอย่าง คือพูดดี เขาเรียกว่าวจีสุจริต กระทำดีเขาเรียกว่ากายสุจริต และคิดดีก็คือมโนสุจริต
จำได้ลูก
จำได้ค่ะ
จำได้ต้องทำด้วยนะ ไม่ใช่แต่จำเฉยๆ จำแล้วไม่ปฏิบัติ เข้าใจไหมนายพูนแก้ว เข้าใจครับ
เข้าใจไหมนายเปียก ฮะ เข้าใจไหม ฮะ
ฉันถามว่าเข้าใจไหม ฮะ แต่ก็จะตัดเครื่องไปพร้อมพร้อมพร้อม จ้าจะจ้าแหละ
มันไม่ได้ยินนะลูกนายพูนแก้ว
ไม่รู้แก้วหูแตกจะแล้วอ่ะพรือ พูดจะก็ได้ยิน
ก็เล่นอะไรไม่รู้เหมือนเด็กๆ เมื่อวานพี่เปียกเอาประทัดเข้าไปจุดในผ้าห่มไม่ใช่เหรอ
เรื่องอะไรลูก เอาลูกทัดไปจุดในผ้าห่ม ผมเล่นทัน ถ้าเล่นไม่ทัน จูดกันก็แล้ว
ฮะ ไม่ เรื่องอีเล่นแล้ว แล้ว
เรื่องไรจุดให้เพื่อนฟังอะ ใช่อะ โอ้ ซื้อมาตั้งแผ่ร้อย คนอื่นนี่ฟังจุดเอาเอง กูการเด้อ โบตายเลยพูนแก้ว ว่าซื้อมา 100 จุดให้เพื่อนฟัง จุดฟังแต่ส่วนไม่ร้อยว่าซื้อไว้ เหยียดแหม่ม จุดแล้วก้าวไปกว้างเนี่ย ป้าโป๋ย ตักตักตัก ปุ้ม ลูกผู้ชายอันนู้โตเนี่ย อ้อมคิดพันนี้ลูกนะ เรื่องไร ปั้นเพื่อนน่ะ ให้มันคิดอย่างเปรตนั่นแหละ กองก็แหละเยอะ แต่มันเปรตเนี่ย ไอ้จะมองไปแล้วมันคิดเพื่อแกคิดไม่เหมือนเพื่อน
ใครอะพี่พูนแก้ว
ไอ้เปียก ว่าเรียนแกตอนนี้แกหลังกุฏิอาจารย์เป็นอยู่สองหน่วยปีแล้ว อันนี้แหลงกันแล้ว เปียกเออ เรียนนี่สองหน่วย เราแบ่งคนหน่วยกัน ลูกแรกหล่นมันเอา พอลูกสองหล่นมันแล่นเข้าไปกรุบเหลา ทีนี้ผมไม่ยอมนะอาจารย์ แหลงกันแล้ว แย่งกัน ผมคิดเลยว่าเรียนแทงมือ เลือดออก แดงแป๊บ แล้วมึงแย่งไซเปียก เบอร์แหลงกันแล้ว
ว่าผมแย่งไอ้มันน่ะนี่
แหม พอมันแย่งได้จะเอาพูนแก้ว กูแย่งไอ้มึงว่ะ ปักแย่งอยู่สองคนนี่ มึงไม่กล้าเองว่ะ กูแย่งไอ้เคย บ้าดิ ปะนี้ อย่า เวลาเติ้นพลาดผมไม่แหลง อาจารย์ไม่เคยพลาดเลย อาจารย์แกไม่เคยพลาดเลย ไม่พลาดพรือ ซี่โครงหักสองซี่ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่นานที
เรื่องอะไร
อย่าเล่า เล่า อันนี้พอเรื่องเองไม่เล่า เรื่องเพื่อนเนี่ยจำได้ว่า
ทำไมอ่ะ
เพื่อเปียก เขามนต์อาจารย์ไปงานขึ้นบ้านใหม่ ทีนี้เขาแขบว่าขึ้นบ้านเดือน 6 ถึงบ้านทำไม่เสร็จที ชายฝาไม่ได้ก่ออิฐที ถึงบ้านสองชั้น เขาผ้าม่านกั้นไว้หลังที่พระ พอผ้าม่านกั้นไว้หลังที่พระกะ ชาวบ้านบอกแล้วตอนฉันข้าวว่า ท่านเออ ไม้ฝา ท่านเออ ไม้ฝา อาจารย์ว่าพรือ ฤๅษีว่าไม่พรือโยมเออ เคนมา เคนมา เจ้าของบ้านว่าไม้ฝาทั้งเพอัน ไม้ฝามากอัน ฤๅษีว่าไม่พรือ เคนมา เคนมา ทีนี้ถอยเปือ ถอยเปือ ตกลงพลัดเลยอาจารย์ ไม้ฝาเลยอาจารย์ ไม้ฝาเรินเลย อาจารย์นึกว่าไม้ฝาหม้อเลย มันพลัดได้เหมือนเนอะ ที่ผู้บนลูก
ค่ะอาจารย์
วันนี้เธอต้องเดินทางออกจากวัดแล้วแหละ
แล้วทำไมลูกต้องเดินทางออกจากวัดด้วย
เพราะว่าพ่อหลวงไปยืนบาตร ได้ข้าวมาไม่ได้ครึ่งถ้วย ถ้าเรายังอยู่ พ่อหลวงฉันไม่พอ ไม่จ่าย มันจะคิดให้มันอุบาทว์อยู่พันนั้น ไอ้ยาย แล้วจะคิดกับอาจารย์นะ กูจนเป้อะ ไม่ใช่ขี้คนนี่ นั่งหัวงึกงักงึกงักอยู่ ใช่ ไม่ยกขึ้นไหน เพื่อกูที่เหลือก็เกรงใจโม่กลุ่มมันนี่ กูรู้แล้วเมื่อวานก็ที่ไปแต่เกรงใจหนัง เกรงใจเพื่อเที่ยวไกลไม่นั่งเพื่อนหนัง ทีนี้จะเกรงใจไปเกรงใจมา นึกว่ากูเถียงคืนแล้วแหละ ฮัน เฮ้ย เล่นตาเล่นตาละ หรอย เพื่อก็นานๆ แล กูก็นานๆ เล่น ไอ้ไรอะ ไม่ใช่เรื่องเลยพระ ท่านอาจารย์จะให้ลูกออกจากวัด พ่อจะให้เธอออกจากวัด ทำไมคะ เพราะว่าบัดนี้ถึงเวลาแล้วลูก เธอจะต้องไปเผชิญโลกข้างหน้า บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เธอถึงเกณฑ์คู่ลูก หมายความว่า หมายความว่าเธอต้องแต่งงาน น้องทิพย์อุบลนี่ถึงเกณฑ์คู่แล้วอาจารย์ ใช่ อ๋อ ไอ้ถึงคนที่เป็นสามีเธอ คนที่คู่กับน้องทิพย์อุบลคือใครอาจารย์ ให้สูรู้ไว้ตะลูกว่าทิพย์อุบลนี่ไม่ใช่ลูกมนุษย์ธรรมดา ลูกใครบ่ล่ะ ลูกเทวดา เทวดาองค์ไหน ลูกพระอินทร์ พระอินทร์ตัวสีไหร สีเขียว ว้า ไซรู้ถึงวันเลยเถิด อ๋อ มันจูนเนี่ยอาจารย์ ไม่ใช่ฉันรู้ถึงวัน แต่ทิพย์อุบลนี่คำว่าทิพย์นี่ลูกคือของวิเศษจากสวรรค์ ที่ท่านตั้งชื่อไว้ให้ว่าทิพย์อุบลนี่ ทีนี้คำว่าอุบล คำว่าอุบลหมายถึงจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน พอละ ก็แรงละ เยอะจังเป้ จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน จังหวัดอะไร อุบลราชธานี แสดงว่าน้องทิพย์อุบลนี่เป็นคนบ้านเดียวกับเปาบุญจิ้น ใครอะ เปาบุญจิ้น เปาบุญจิ้นไหน เปาบุญจิ้น สันไก่กง เปาบุญจิ้นคนจีนเนาะ คนจีนพรือ คนอีสาน เปาบุญจิ้นคนจีนอะ พรือก็ไม่ใช่คนอีสาน แล้วมึงเถียง มึงไม่ใช่เคยแลเปาบุญจิ้น กูนี่แหละโย แล้วคนอีสานพรือ ไม่คนอีสานพรือ ตอนที่ว่าเปาบุญจิ้นสั่งประหารลูกราชครู ถึงราชครูว่า ไม่ประหาร อย่าประหาร เปาบุญจิ้นว่าประหาร ราชครูว่าบุญจิ้น เปาบุญจิ้น แกไม่ฟังฉันเลย แล้วคนอีสานพรือ เปาบุญจิ้นว่าประหาร ราชครูว่าไม่ประหาร เปาบุญจิ้นว่าประหาร ราชครูว่าแก เปาบุญจิ้น แกมันคนยโส แล้วคนยโสไม่ใช่คนอีสาน แหม ยโสธรเนี่ย เปรอไม่ อันนี้มันยโสหัง ก็ยโส มันเถียงกังๆ กูๆ แบบนั้นเนี่ย มันจะมันโดเรื่องอะไรนี่จัด กูจัดกับไม้เท้า จัดมา กูจัดหลบ มันรบกันจริง รบอาจารย์ เออ รบจริงนี่กับอาจารย์ ไม่จบนี่ กูไม่จบ พากูไปเป็นเด็กวัดวันนั้นบัดสีทีหนึ่งแล้ว กูจะเป็นพระ ถ้าบวชอยู่กับฤๅษีนี่กูสึก สึกพรือ อยู่ไอ้นกด่าไม่ได้อยู่ทำพรือเลย นกไร นกขุนทอง นกขุนทอง ไอ้นกขุนทองด่าเติ้นอาจารย์ ไม่ใช่มันด่า ไอ้นกขุนทองก็พามาฝากเลี้ยงในลูกตัวนั้นเนี่ย แต่ก่อนที่มาฝากเลี้ยงกันแต่แรกก็มันอยู่ที่บ้านก็ แล้วทำไมนกขุนทองด่า ว่าไม่ใช่มันด่า แต่มันพูดนี่ นกขุนทอง เออ นกขุนทองไอ้ตัวนั้นมันหลังนี่ มันหลังพรือ คือเจ้าของบ้านนั้นเลี้ยงเป็ดไข่ไว้ ถึงเป็ดไข่มันไม่จะได้ขายดี มึงว่าเพราะนกขุนทองขี้ไปเหยียบเป็ด ไปเหยียบเป็ด เออ ไปผสมพันธุ์กับเป็ด แทนที่ไข่เป็ดหน่วยเติบๆ พอนกขุนทองไปเหยียบก็เรียบร้อย มึงว่าไข่เล็กหมด พอไข่เล็กก็มันติดเชื้อ ทีเนี้ย ก็ทีนี้เจ้าของโมโห เจ้าของโมโห เจ้าของลงโทษ เจ้าของลงโทษ เออ เจ้าของไปถึงจับถอนขนแกหัวชาดหัวล้านแล้ว ถึงเจ้าของสั่งไว้เลย ว่านี่แหละเป็นการลงโทษสำหรับคนที่เย็ดเป็ด เจ้าของว่า เอ ถึงนกขุนทองมันจำไม่ได้ ก็ไปบ้านนั้นเลยมึงว่า บ้านน้อย บ้านที่ฤๅษีพลัด คอยแหลงหลา เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนกขุนทองให้จบก่อนล่ะ ก็ทีนี้วันที่ก็บนพระไปขึ้นบ้านใหม่อะแน่ ทีนี้นกขุนทองมันอยู่ในกรง พอเห็นพระหัวล้านหนึ่งมันนึกไปเลย จอย มันนึกว่าสงสัยพระต้องเป็ดกันเลยหัวล้าน ก็พอนกขุนทองเห็นโหม่ฤๅษีเดินก็มันแหลงทันที ว่าพรือ แฮ่ มาแล้วโหม่เย็ดเป็ด มาแล้ว ไม่เรื่อง เรื่องก็ลุยมาพูดไม่พูดมาเรื่องพูดได้สาระทั้งปี อันนี้เพราะว่าโทษก็มั่งไอ้โกรธ ลูกเป็นลูกสาวของเทวดา ใช่ บัดนี้พ่อได้สั่งสอนวิชาเธอ ไม่ว่าจะเป็นการเหาะเหินเดินอากาศ วิชาความรู้ในการปราบภูตผีปีศาจ พ่อสอนไว้หมดแล้ว
แล้วลูกจะต้องออกเดินทางไปหาคู่ครอง
ไปหาคู่ครองลูก
แล้วลูกจะรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายคนไหนคือเนื้อคู่ของลูก
ให้เธอจำไว้ ผู้ชายคนไหนที่เธอได้ช่วยเหลือคนแรกนั่นคือเนื้อคู่
หลังจากนี้ต่อไป ผู้ชายที่ลูกได้ช่วยเหลือไปคนแรก ผู้ชายคนนั้นคือเนื้อคู่ของลูก
ใช่
โอ๊ย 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 เป็นอะไรพี่เปียก ไม่รู้ อยู่ๆ เจ็บพุง โอ๊ย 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 โอ๊ย
ไอ้เรื่องหนึ่งเจ็บไม่รู้นี่ หนึ่งเจ็บ โอ้ย ช่วยที ช่วยที
เอาล่ะพี่เปียกลุกขึ้นก่อน น้องจะช่วยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว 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 ลูก ไม่ต้อง ไม่ต้อง
พ่อบอกแล้วว่าถ้าเธอช่วยเหลือใครคนแรก คนนั้นคือเนื้อคู่ของเธอ
ถ้าลูกเข้าไปช่วยเหลือพี่เปียก
เปียกก็แสดงว่าเธอต้องเป็นเมียนายเปียกแล้ว
หายแล้วแหละพี่เปียก
ยังชั่วกันแล้ว ฤๅษีอย่าบอกแหละ ทำท่าได้กูแล้วนี่ เดี๋ยวแต่กูฤๅษีไม่ช่วยถึงอะ
โธ่เอ้ย หน้าตาอย่างพี่เปียกนี่นะ ถึงจะมีผู้ชายคนเดียวในโลก ฉันก็ไม่เอาทำผัวหรอก เพื่อ ก็พี่หน้าตาขี้เหร่ หน้าตาไม่หล่อ
มึงสวยตายเลย
ฉันเป็นลูกสาวเทวดา
ลูกสาวเทวดา มึงสวย คนหญิงมันสวย กูยอมรับมันเลย ไม่เชื่อมึงถามลุงแดงเลย ลุงแดงน้อย ลุงแดงผัวครูนุช ว่าคนหญิงมันมีหลายรุ่น ตอนนี้มึงอายุ 18 มึงสวยเพราะมึงเต่งตึง พออายุ 30 เริ่มหย่อน แต่ไม่ใช่มันหย่อนหลอดนั่น พอ 40 ยาน 50 เหี่ยว พอ 60 ยูยี่
ฉันไม่เชื่อ
ไม่เชื่อมึงแลครูนุช มึงแลครูนุช แลสาวๆ เต่งตึงว่านี้เหี่ยว มองนี่พอเกษียณแล้ว ยานกูไม่แหลงดีแหม มึงอ้าปากก็รู้แล้ว ดำจนเปรตหมดกูแล้ว
ท่านอาจารย์คะ ลูกออกจากวัดวันนี้เลยแหละค่ะ
เธอออกจากวัด แต่ว่าเพราะกลัวว่าเธอจะถูกผู้ชายจีบ
กลัวว่าจะโดนผู้ชายจีบ
ใช่
แล้วลูกจะรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายเขาจีบยังไง ท่านอาจารย์ช่วยจีบหน่อย
จีบพรือ อาจารย์เป็นพระ พระมันจีบไม่ได้ลูกเอ้ย มันอาบัติปาราชิก
แล้วเขาจีบยังไงนะพี่พูนแก้ว พี่พูนแก้วเข้ามาจีบน้องหน่อยสิ
เข้ามาจีบเล่มตัวอย่างสิพูนแก้ว ผมจะไปรถกระจอดนานแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทติดไหมจะเลย
เข้ามาสิ
ครับ ลองแลน้องนะ พี่ก็ไม่ใช่จีบเคยนานแล้ว
ค่ะ
อันตอนแรกพอเข้าไปถึงก็ทักทาย ทำมันแลดิ
เข้ามาสิ
ครับ <coughs> สวัสดีครับ น้องทิพย์อุบล อยากทราบว่าน้องทิพย์อุบลชื่ออะไร
ตายแล้ว ก็รู้แล้วว่าชื่อทิพย์อุบลแล้วจะถามทำไม
รู้อะไรกูก็ว่าไม่ใช่จีบนานแล้ว นี่ทำมันกระดกจะดิ
เย็ดแม่ที่จีบหญิงได้ ก็นี่จีบหญิงได้อยู่มันปี้นะ
ก็อยู่ดีว่ามึงอยู่อีกแล้ว เอาจะน้องเป็นแฟนพี่ พี่จะพาไปเที่ยว
จะพาไปเที่ยวเลยคะ
ครับ
พาไปเที่ยว เย็ดแม่เลย หลงอีตาย อีพาไปเที่ยว อีพาไปเที่ยว หลานทำงานอยู่ศาลากลาง หลานทำงานอยู่ศาลากลาง หลงอยู่ 2 อาทิตย์ ทำไมอ่ะ
ศาลากลางมันน่าหลงนะ ศาลากลางไหนลูกคุณแก ศาลากลางสุราษฎร์เนี่ยอาจารย์ ผมจะเคยไปดิ
แล้วทำไมหลงอ่ะ
ไม่หลงพรือ หลานทำงานอยู่ศาลากลาง มันแบบว่างๆ ไปเยี่ยมมันมั่ง ขากลับมันก็ให้ค่ารถ เอาตังค์ใส่เป๋ามั่งวะ กับผมไป
ไปยังไง
ไปรถไฟ ขึ้นรถไฟแค่ท่าหนอน ขึ้นรถไฟแค่ท่าหนอน ก็ไปถึงก็ว่าที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ก็ผมลง
ลง
ครับ ลง เดี๋ยวเดินหาศาลากลางอยู่ถึงครึ่งวันแล้ว พระนี่กะคลอง พระนู้นกะเขา จะเดินหาศาลากลาง เดินหาศาลากลางเลยไม่พบมาให้ก็ถามโบ๋วิ่งรถเครื่องรับจ้าง ถามว่าพรือ ว่าศาลากลางอยู่ไหนบ่าว มันว่าจะหาพรือศาลากลาง แต่นี่ไม่ใช่มีศาลากลาง ว่าไม่มีพรือศาลากลาง หลานกูบอกว่าอยู่แค่สุราษฎร์ มันว่านี่ไม่ใช่สุราษฎร์ ว่าไม่ใช่สุราษฎร์พรือ บอกก็เขียนว่าสถานีสุราษฎร์ธานี กูลง
คราวนี้
มันบอกว่านี่ไม่ใช่สุราษฎร์ อันนี้ก็เรียกพุนพิน แต่จะไม่เขียนว่าสถานีพุนพินนะก็แล้ว เขียนว่าทำพรือได้สถานีสุราษฎร์ แต่ว่ามันจะมาพบกับมันว่าเติ้นขึ้นรถบัสกันไปจ้ะ อันนี้รถอันนี้ไปสุราษฎร์ กับผมขึ้นรถบัส ค่ารถ 15 บาท ทีนี้เห็นรถเก๋งอยู่พักใหญ่แล้ว ไม่ถึงไหน ทีนี้หลงพ้นเดินว่า
ทำไมคะ
ผมถามเด็กรถ เดี๋ยวรถนี้ไปไหน ทีนี้หลงพ้น
ทำไมอ่ะ
มันว่าไปบ้านดอน ผมว่ากันไปบ้านดอน หลงหลาว กูไปสุราษฎร์ ก็ทีนี้ผมว่าเดี๋ยวจ้ะ ก็จอดจ้ะ กูลงก่อน ไปตั้งต้นใหม่
ตั้งต้นที่ไหน
แค่พุนพินไง ก็ทีนี้ว่ายกลับที่เดิมกลับเรือนั่น มันว่าเติ้นไปขึ้นรถสายนู้น แต่รถบัสมา มีอยู่สายเดียวนี่หว่า รถนั้นเลยกลับไปพุนพิน ก็พอรถมาผมขึ้น ทีนี้ผมถามก่อน เย็ดแม่หลงพ้น
ทำไม
ผมถามว่ารถนี้ไปไหน มันว่าไปท่าข้าม ไอ้จ้อย ปุ๊บ เอ้ย ไอ้วัตกรรมปุ๊บ แม่งเลี้ยวกัน
แล้วคราวนี้
ก็ไปส่ง
ไปส่งที่ไหน
ไปส่งบนควน
บนควนไหน
บ้า โรงพยาบาลสราญรมย์มาเนี่ย รักษาอยู่ 6 เดือน แม่มันเหยียด แค่นั้นจะได้นี่ทุราช มันลงแต่เอิงเราไม่จะเลย
ก็มาจีบสิจ๊ะ
กลับไปลองจีบเลยนะ
ค่ะ
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
ฉันชื่อทิพย์อุบลค่ะ
โอ้ น้องทิพย์อุบล ค่ะ อยู่สวยเนาะนะ น้องทิพย์อุบลมีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
โอ้ ไม่มีเหรอ
ค่ะ
เป็นแฟนพี่นะ
เป็นแฟนกับพี่เหรอ
จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาไปเที่ยว
พี่จะพาน้องไปเที่ยว
จ้า พาไปเที่ยว
พี่จะพาน้องไปเที่ยวไหน
พาไปเที่ยววังกุม แหม ไปจะได้วังกุมเนี่ย พี่จะพาน้องไปเที่ยวน้ำราด
ไม่ไปหรอกน้ำราด
น้องไม่ไปเที่ยวน้ำราด น้องจะไปไหน ไปกับพี่หวา
พาไปไหนคะ
พี่จะพาไปแลสันเขื่อน ไปโบทำไรน้ำราดนั่นนะ
แล้วการที่เขาจีบนี่เขาจีบไปทำอะไรพี่พูนแก้ว
ก็จีบพาทำเมียครับ
พาไปทำเมีย
ครับ ก็จีบไปทำเมีย
แล้วเมื่อเป็นเมียแล้วก็ทำอะไรบ้าง
พอเป็นเมียก็ทำกับข้าว สอนพันนั้นเด็กไม่เข้าใจไหม ไม่สอนพันนั้นเนี่ยสอนพรือ มึงบอกเลยจีบไปทำเมีย พอมันถามมาทำเมียทำพรือ มึงบอกเลย ใช่ เดาแม่มันเหยียด กำปี้อยู่พันนั้น เดินจะดิ
ท่านอาจารย์คะ ลูกจะออกเดินทางตามที่ท่านอาจารย์บอก
ออกเดินทาง แต่ว่าออกเดินทางพันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวพ่อจะเสกให้เธอกลับกลายเป็นหญิงชรา
ให้ลูกกลับกลายเป็นหญิงชรา
ใช่
ท่านอาจารย์เสกได้
เสกได้ลูก
ถ้าอย่างนั้น ลูกจะกลับมาเป็นสาวได้เมื่อไหร่
เมื่อเธอพบเนื้อคู่ก็หอมแก้มเธอหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นเนื้อคู่จริงแสดงว่าเธอกลับกลายเป็นสาว
ได้ค่ะ
เอาจัดการลูก
อาจารย์นำหลักเดชภาวนาคาถาครบ สวดสามจบครบสามรอบและครบซะ หน้าบังโบบังตั้งกลางไหม เหนียวทันใดหญิงสาว กลับเป็นยายชราร่างกลับกลาย หรือเป็นยายแก่
งัวร่างกลับกลายเป็นยายแก่แปรสภาพ นั่งลงกราบตาจี เหมือนดังที่อาจารย์ปรารถนา ดังขึ้นใจ ดังเจ้าเจ้านี่ เพื่อลูก น่าเสียงดังทำไร <laughs> เอ๊ะ ทำไมพี่เปียก อย่าเรียกพี่แล้วน้องยาย แกแม่เฒ่ากูแล้ว อย่ากูพี่ อาจารย์หรอยจริง ตอนนี้ของตึงๆ จนทำให้เหี่ยวได้ ถ้าของเหี่ยวๆ จนเสกให้ตึงได้ไหม ไม่ได้หรอก งั้นเนี่ยถ้าได้จนมาบวชไหมนะ หรอย หรอย เสกทีเดียวตั้งดำอยู่แล้ว โอ้ <laughs> กูพอเห็นยายเด็กสาวๆ กลายเป็นคนแก่ตั้งดำแบบนี้ นึกถึงเพลงนั้น เพลงหรอย เพลงตั้งดำ ตั้งดำ เออ ตั้งดำหมายถึงไหร ตั้งดำหมายถึงไม่คาดฝัน หมายถึงตายโหง บางทีไม่เห็นก็เห็นวัยรุ่นขี่รถเพลน เพลน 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 ชนท้ายสิบล้อไปแล ตั้งดำอยู่แล้วอะ ตั้งดำ จอยยกร่องแล้วตุ๊กแกนก็ ตั้งดำ เออ มาหลับมานอน ตั้งดำ ตั้งดำอยู่แล้ว ตั้งดำ ตั้งดำอยู่แล้ว เคยเห็นกันอยู่ประจำ เคยเห็นกันอยู่ประจำ อะไรกว่าหัวค่ำ ตั้งดำอยู่แล้ว คนเราไม่แน่ไม่นอน ถึงคราวเดือดร้อน ถอดไม่ต้องแจว ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ไม่เคยทำชั่ว ก็คงไม่แคล้ว เป็นคนไม่อย่างที่มันจะโหดใส่ครัว เป็นคนไม่อย่างที่มันจะโหดใส่ครัว มาอย่างที่หัว ตั้งดำอยู่แล้ว ตั้งดำ ตั้งดำอยู่แล้ว ตั้งดำ ตั้งดำอยู่แล้ว เคยเห็นกันอยู่ประจำ เคยเห็นกันอยู่ประจำ เรียกว่าหัวค่ำ ตั้งดำอยู่แล้ว วัยรุ่นพ่อแม่ห้ามปราม ไม่เคยทำตาม ก็คงไม่แคล้ว จับเข้ารถละบิดหมดทันที 103 104 แปว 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 เตือนแล้วไม่เชื่อฟังกัน เตือนแล้วไม่เชื่อฟังกัน ต่อยปราศนา ตั้งดำอยู่แล้ว ตั้งดำ ตั้งดำอยู่แล้ว ตั้งดำ ตั้งดำอยู่แล้ว เคยเห็นกันอยู่ประจำ เคยเห็นกันอยู่ประจำ เรียกว่าหัวค่ำ ตั้งดำอยู่แล้ว พวกค้ายาบ้ายาอี ทุกวันนี้ชุกชุมอีกแล้ว หยุดเถิดก่อนที่จะสาย ถ้าถูกจับได้ โทษไม่ต้องแจว เตือนแล้วไม่เชื่อฟังกัน เตือนแล้วไม่เชื่อฟังกัน ถูกวิสามัญ ตั้งดำอยู่แล้ว ตั้งดำ ตอนสุดท้ายดูด้วย ว่าพรือ <laughs> ว่าสำหรับโบ๋แก่ ว่าพรือก็ แก่แล้วไม่เจียมสังขาร แก่แล้วไม่เจียมสังขาร ยังดิ้นยังคลานไปหาเด็กแนว อบเด็กละมาตั้งพนา อบเด็กละไปตั้งพนา โดบไวอากรา ตาเหมือนลูกแมว รู้ข่าวว่าตายคาอก รู้ข่าวว่าตายคาอก พ่อลุงแกจอก ตั้งดำอยู่แล้ว พี่เปียกนี่ศิลปิน ศิลปินแหละ อย่ากว้างนายเปียกนายฝุ่นแก้วลูก เดินทางบัดนี้ถึงเวลาแล้วลูก พ่อขอให้เธอโชคดีนะ แพ้พลาดชนะมาร ลูกกราบนมัสการลาท่านอาจารย์ค่ะ
นั่งไว้ใจเมื่อติดเธอไป งอหนุ่ยหน้าได้ไกลวัด อาจารย์ถือปฏิบัติ อยู่ในวัดของตาฤๅษี ทิพย์กูบนร่างคนแก่ตอนนี้เธอจอละลี ทำหน้าที่สร้างความดี นี่ทำงานใจ สักเหนียวหนึ่งเธอเดินลัดตัดว่าวัด เดินเลียบลัด ไม้หนึ่งยังไม่มีจุดหมาย ยังมีประสบพบ หรือกับใจจะตั้งนิยายยกจากไม้ นำมาถวายเป็น ยกจากไม้อย่าเดยมาถวายแฟน